สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาขอแนะนำตัวนะครับ จะทำคลิปเกี่ยวกับการแนะนำวิธีซ่อมรถอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ซึ่งจะมาขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ผมเป็นช่องใหม่ ซึ่งจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแนะนำวิธีซ่อมรถอะไรต่างๆ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งมันก็มีช่องอื่นเยอะแยะอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าเผื่อจะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในการที่เราจะหาข้อมูลเกี่ยวกับการซ่อมรถหรือว่าเทคนิคอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ผมชื่อช่างแบงค์นะครับ ยังพูดไม่ค่อยถูกครับ เป็นมือใหม่ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็มาเจอกันว่า ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการซ่อมอะไรบ้าง นี่ครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ